ข้ามมาถึงฝั่งเกาะล้านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เกาะล้านแบบเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หมดแล้วหรือเปล่า เนี่ยถ่ายไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีน้องเหลือง ขับมาถึงพัทยานะคะ แล้วก็จะปักหมุดที่ เขาเรียกว่าอะไรอะอาคารจอดรถตรงนี้เลย คือจริงๆแถวเนี้ยจะมีที่รับฝากจอดรถหลายที่นะคะ แต่ว่าที่เนี้ยก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆของ Official ของทางที่จะไปเกาะล้านเขาอะไรเงี้ย เป็นแบบพัทยา Automatic Parking ของจังหวัดเลย พอจอดรถเสร็จแล้วนะคะ ข้ามตรงศาลาตรงกลางๆมา เดินเข้ามาข้างในอ่ะมันจะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี2เต็นท์สำหรับไปท่าเรือหาดตะแหวนกับท่าเรือหน้าบ้านของเราไปลงท่าหน้าบ้าน ก็จะมาเต็นท์นี้นะคะ ท่าหน้าบ้านเนี่ยจะมีเฉพาะขาไปอย่างเดียวคนละ150 อันนี้เลือกเป็นสปีดโบ๊ทไปเลยนะคะสปีดโบ๊ทอะคือมันดีตรงที่พอแบบรอบเขาเต็มเขาก็จะออกเลยนะคะ สมาชิกวันนี้นะคะ น้องนาโน ยีเจกนะคะ นานี้ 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 น้องนานี้นะคะ
เดินตามใบพัด
น้องฮันซอนนะคะ
นี่เดิน
น้องออนนะคะ โอ๊ตนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ร้อนมาก ข้ามมาถึงฝั่งเกาะล้านแล้วนะคะ อันนี้ที่พักของออมาเขาก็ให้มีเบอร์ติดต่อไว้เลยว่า ถ้ามาถึงแล้วให้มารอที่แถวท่าหน้าบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวจะมีรถจากที่พักมารับนะคะ ก็โทรบอกเขาเรียบร้อย เขาบอกว่าให้มารอตรงแถวๆนี้คาเฟ่อเมซอน แล้วเดี๋ยวเขาจะขับรถออกมารับเลย ที่พักจะห่างอยู่จากท่าหน้าบ้านประมาณแค่500 เมตรแป๊บเดียว ถึงแล้วนะคะ ปกติที่นี่ที่พักเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่ด้วย แต่ว่าวันนี้ปิด <laughs> เดี๋ยวรอสมาชิกมาครบแล้วเราก็จะ เอารถมอไซค์ออกไปกินข้าวกัน มื้อเที่ยงวันนี้มาฝากท้องที่มาทาท่านะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าคนมาเยอะ ดีว่าวันนี้วันธรรมดาก็เลยแบบว่ามีที่นั่งแล้วก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ ที่นี่ก็มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเยอะมาก มีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ราคาก็
ตอนแม่
ประมาณหนึ่ง อุ้ยน่ากินมากเลยผัดกะเพราว่ะ
ในนี้ มีอยู่ อ๋ออันนี้ของอึ้ม
ต้องเอานั้นเลยหรือเปล่า
เหรออ๋อ นี่อันนี้ช้อน
เอาสิ อร่อยไหม อ๋อ ยังไม่ได้กิน <laughs> เสร็จแล้วไป <laughs> ห้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวให้ไปดูอ่างอาบน้ำน่ารัก อันนี้อีกห้องนึงนะคะ ของน้องเข้ามาถึงก็จะเจอเตียงและอ่างอาบน้ำเลยแบบนี้ เข้ามาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ อ๋อไม่ใช่กำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว กำลังจะออกไปล่องเรือ <laughs> พูดเหมือนแบบเรือใหญ่เลย เป็นแบบว่าเรือไม้หัวโทง หรือเรือโทงหัวไม้
เรือไม้หัวโทง
เรือไม้หัวโทง ก็จะเป็นของเกาะล้านวอยาร์ดนะคะ เป็นเรือ private จองแบบเป็นทริปแบบ private เฉพาะของเราเลย 9 คน ใช้เวลาขึ้นเรือประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีแบบว่าถ่ายรูปสวยๆบนเรือ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มีพาไปดำน้ำจุดต่างๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอันเนี้ยเรือเนี้ยเป็นแบบเรือสวยงามเน้นคอนเทนต์มากกว่า <laughs> ถ้าใครอยากแบบไปดำน้ำจอยทริปอะไรเงี้ยเขาก็มีแบบอีกแพ็กเกจหนึ่งแยกเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราเน้นคอนเทนต์อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูบนเรือกันค่ะ อันนี้ทางเกาะล้านวอยาร์ดเขาโทรมา confirm แล้วนะคะ ว่าแบบว่าจะเข้ามารับที่ที่พักเลยกี่โมงกี่โมงว่าไปแล้วแต่รอบที่เราจองค่ะ ขึ้นเรือมาได้ประมาณสักแบบ15นาที เขาก็จะพาแวะไปที่หาดลับนะคะ มันจะเป็นแบบ เขาที่มันเป็นช่องๆ ถ้าเกิดใครจะลงไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็จะจอดเรือให้ถ่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็จะพามาอีกจุดหนึ่งเลย ก็จะเป็นจุดนี้จุดที่2นะคะ จะเป็นชายหาด อันนี้หาดอะไรเอ่ย
ไม่รู้เลย
แสม แสะสะสากเกาะสาก ใช่ปะ เขาจะมา ให้เราเล่นน้ำกันที่ชายหาดก่อนตรงนี้ตื้นๆ นี่ ตื้นๆตรงนี้ระหว่างที่พี่เขาแบบทำอาหารมื้อเย็นให้เรานะคะ ก็เดี๋ยวจะมีกินอาหารจุบจิบนิดหน่อย เพราะว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมาจะเป็นอาหารแบบ กรุบกริบไม่ได้แบบจัดเต็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลงจากเรือเราจะไปกินที่แบบร้านอาหาร ชุดใหญ่กันอีกรอบหนึ่ง อะไรนะ
โอ้ก็มาเธอต้องขยับมาดินาโน
อะไรอะขวดน้ำเปล่า
ได้อยู่
บอกเนี่ยนาโนเอาเลย อร่อย ถ้าเจ๊กินได้โนก็กินได้
อร่อย Good morning นะคะ วันที่2 ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ เรานัดกันกำลังจะออกไป เดินชายหาด คือออมมาที่เกาะล้านหลายรอบแล้วแหละ เอาจริง หาดที่ออมชอบที่สุดเลยนะ จะมีอยู่2หาดก็คือหาดเทียนกับหาดตายายนะคะ แต่ว่าเมื่อวานอะตอนที่ไปลงเรือค่ะ หาดตายายเห็นว่าเขามีทุ่นสีเหลืองๆแบบล้อมรอบเป็นกรอบ เดี๋ยวไปลองดูหาดเทียนก่อนละกัน ถ้าไม่มีทุ่นก็อาจจะถ่ายรูปสวยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดินเล่นเสร็จก็จะกลับมากินข้าวที่ที่พักนะคะ อาหารเช้าเขาจะมี 8 โมงถึง 10 โมง ก็ รีบตื่นเช้าหน่อย <laughs> เพื่อที่จะแดดไม่แรงมากแล้วก็คนไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ ไปเล่นน้ำทะเลกัน ถึงแล้ว ถึงแล้วตรงนี้คือหาดเทียนนะคะ แต่ว่ามัน ผิดจากที่ออมเคยมา <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นออมมายังเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ แบบว่าเตียงผ้าใบร่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยทั้งหาดก็คือจะมีแต่แบบ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีต้นไม้ที่อยู่ริมหาดอะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลยอะตอนนี้คือแบบมีทั้งทุ่นทั้งเตียง ร่มคือไล่มาตั้งแต่ต้นหาดถึงท้ายหาดอันเนี้ยเลยสุดแล้วก็คือยังไม่มีตรงไหนที่มันเป็นแบบโล่งๆขนาดนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เกาะล้านแบบเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หมดแล้วหรือเปล่า เสียดาย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปเอา เนี่ยถ่ายไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีน้องเหลือง นะ เนี่ยก็จะมีมุมอย่างนี้นิดหน่อยที่แบบอาจจะไม่เห็น เซตอาหารเช้านะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ก็ wrap up ให้ฟังนิดหน่อยละกันว่าเมื่อคืนน่ะหลังจากที่เราไปแบบเรือกันมาใช่ป่ะขากลับเราก็ไปกินข้าวเย็นกันที่ อะไรนะ
ครัวเฉลียงลม
ครัวเฉลียงลมนะคะ เป็นร้านประจำเลยที่แบบมากี่รอบก็ต้องแวะไปกินนะคะ อาหารอร่อยนะ แล้วก็บรรยากาศดี แต่ว่าเราไปดูพระอาทิตย์ตกตอนอยู่บนเรือใช่ปะก็เลยไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนะเขาจะแบบวิวดีมากๆเลยอะคือเห็นวิวพระอาทิตย์ตกทะเลสวยมาก ถ้าใครมาเกาะล้านก็อย่าลืมแวะไปได้นะคะ ครัวเฉลียงลมประมาณแบบ 5-6 โมงอะไรเงี้ยก่อนพระอาทิตย์ตกวิวดีมากๆเลย ตอนเช้านี้เราก็แวะไปทะเลกันมาใช่ไหม แล้วก็เข้ามากินข้าวที่ที่พักนะคะ เสร็จเมื่อกี้ออกแวะไปคาเฟ่นิดนึง ก่อนที่จะเช็คเอาท์กลับร้านนี้ See you again นะคะ ก็เป็นร้านใหญ่อะเป็นร้านคาเฟ่ร้านใหญ่ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์กลับบ้านกัน มาเที่ยวรอบนี้ก็แบบว่าจริงๆอะเป็นทริปแบบปุบปับนิดนึง เพราะว่าออกมาเห็นว่าออกมาไม่ได้เที่ยวนานแล้ว พอดีได้มาเชงเม้งกับครอบครัวที่ชลบุรีพอดีก็เลยแวะมาเกาะล้านต่ออีกวันหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากดู vlog แบบเนี้ย ถ้าชอบนะ ช่วยคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้ออมหน่อย จริงๆออมจะมีกำลังใจทำต่อมากๆ เพราะว่าจริงๆการมาเที่ยวแล้วทำ vlog ไปด้วยอะ ค่อนข้างแบบ
ยากลำบาก
<laughs> นิดนึงเพราะว่าต้องถือกล้องคอนเทนต์ตัวเองก็อยากถ่ายไอ้นั่นก็อยากถ่ายไอ้นั่นก็กลัวจะเก็บรายละเอียดไม่ครบอะไรเงี้ยเวลาแบบคนอื่นที่ดูคลิปเราแล้วอยากจะมาตามบ้างออมก็อยากจะให้ข้อมูลว่าอันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครสนใจที่พักร้านอาหารอะไรเงี้ยคอมเมนต์ถามได้นะคะออมมาหลายรอบมากเลยก็เดี๋ยวจะบอกได้เท่าที่แบบออมแนะนำได้แล้วกันนะคะ เอาที่พักก่อนละกันสมมุติว่า มีคนถามที่พักเนี้ยเผลอสุขใจนะคะออกมา2รอบแล้ว detail การตกแต่งอะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลยสำหรับทุกห้องนะเขาจะมีห้องที่มีอ่างอาบน้ำกับห้องที่ไม่มีอ่างออมก็จะชอบมาห้องที่มีอ่างนะคะแช่น้ำตอนกลางคืนแบบฟินมากถ้าถามเรื่องดีไซน์ความสวยงามอะสวยไหมสวยแต่ว่าบาง functional อะมันใช้งานไม่ค่อยได้นะคะอย่างเช่นกระจกกับอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยข้างๆอะคือไม่มีที่ให้วางของเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลย พวกแบบอุปกรณ์ amenity ของเราอะ เราก็ต้องไปวางตรงเนี้ยห้องอะมันจะทะลุกันอันนั้นคือห้องนอนแล้วก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ แต่ละห้อง detail จะไม่เหมือนกันเลยบางห้องก็จะเป็นเตียงแล้วก็อ่างอาบน้ำเลยมีแค่ผ้าม่านกั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเท่าที่เคยพักมาคือออมก็ชอบดีไซน์เขามากน่ารักแล้วก็ราคาดีมากนะคะออมเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่ปี 2025 ยังห้องละ 2,000 บาทนะคะวันธรรมดานะตรงเนี้ยเป็นอยู่กลางๆเลยไม่ไกลจากเซเว่นไม่ไกลจากแหล่งชายหาดอะไรเงี้ยขี่รถไป5นาทีถึง ประมาณนี้ค่ะ แล้วทำไมทั้งคลิปไม่พูดมาพูดตอนสุดท้าย
เหมือนสปอนเซอร์ปะ
เอ้ยเหมือนสปอนเซอร์ป่ะ ไม่ อันนี้ก็คือแบบออมไปที่ไหนก็พยายามจะแบบว่าทำให้เห็นบรรยากาศมากที่สุดเผื่อใครจะมาตามๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน